สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีบอน รีวิว นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในรายการที่ชื่อว่า e bond on the air นะฮะ e bond on the air เนี่ยเอาไว้สำหรับการพูดคุยเรื่องประเด็นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องประเด็นร้อนต่างๆ เรื่อง ที่น่าสนใจข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับศิลปินเซเลบริตี้ที่เพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบนะครับ เราจะมาคุยกันแบบสดๆ แบบ X แบบแบบ Exclusive ไปเลยครับ โอเค ก็ผมจะไลฟ์ประมาณห้วงเวลาอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลาของเพื่อนๆมากเกินไปนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเวลาของทุกคนเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะครับ แค่ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเนี่ยสามารถเอาไปหาเงินหมื่นเงินแสนได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ หัวข้อก่อน หัวข้อของวันนี้นะ มันจะมีเรื่องของ Kanye West นะครับ ที่มีประเด็นกับ Billie Eilish นะครับ และก็ เพลง Ghost ทำไมถึงมาแรง และ Justin เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยหนีตายนะครับ มันมีคนยิงกันที่งานคอนเสิร์ตเงินคอนเสิร์ตหนึ่งที่เขา ขึ้นแสดงล่าสุดเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของ Kanye West ก่อนเลยนะครับ Kanye West เนี่ย เขาก็ จะไม่ขึ้นเล่น จะไม่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่โคเชล่านะครับ ถ้า Billie Eilish เนี่ยไม่ เขาเรียกว่าไม่ขอโทษ Travis Scott นะครับ สาเหตุที่ทำให้ Kanye West ขึ้นครั้งนี้เพราะว่า Billie Eilish เนี่ยเขา ประมาณว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่ง Billie Eilish เขา แสดงคอนเสิร์ตที่แอตแอตแลนตานะครับแอตแลนตาอ่าที่แอตแลนตา นี่เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย วันนั้นน่ะจำได้ไหมที่ผม ที่ผม จำได้ไหมที่ผม โพสต์อะแล้วผมก็บอกว่า บิลลี่เนี่ยหยุดร้องเพลงเพื่อถามแฟนคลับคนหนึ่งว่า ต้องการเครื่องช่วยหายใจไหมพร้อมกับบอกให้การ์ดในงานเนี่ยช่วยปฐมพยาบาลนะครับก่อนที่จะเล่นคอนเสิร์ตต่อนะครับแล้วบิลลี่เนี่ยก่อนที่เขาจะเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ได้พูดคำคำหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็เขาพูดว่า เขาพูดว่า จะจะ เขาพูดว่าจะ เล่นคอนเสิร์ตต่อไปได้เนี่ย ก็ต้องให้ทุกคนเนี่ยหรือว่าคนดูของเขาเนี่ยโอเคก่อนนะครับซึ่งผมก็ มั่นใจนะว่าเวลาที่เราเนี่ย ได้เห็นเหตุการณ์เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามจะนึกถึงเหตุเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ Astro World นะฮะที่เป็นคอนเสิร์ตของ Travis Scott นะครับแล้วมันก็เป็น เป็นเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมนะครับที่มีคน คนเสียชีวิตกว่าสิบคนนะครับมีเหยื่อในนั้นเนี่ยเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยนะครับ อายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ปีนะครับ พวกนั้นเนี่ยเขาขาดอากาศหายใจนะครับ ก็คือที่ Astro World เนี่ยคนมันอัดอัดอัดกันแน่นเป็นปลากระป๋องเลยครับทำให้ อากาศหายใจเนี่ยมันน้อยกันทุกคนแย่งอากาศหายใจกันครับแล้วก็ จะเอาเป็นว่าทุกคนเสียชีวิตนั่นแหละครับ เพราะงั้นเนี่ย Billie Eilish เนี่ยเขาอาจจะมีความแบบตระหนักมากขึ้นถึงแบบ การที่ต้อง take care คนดูมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าศิลปินทุกคนเนี่ยควรจะใส่ใจผู้ชมให้มากๆนะครับ และสิ่งสิ่งนั้นก็ควรจะเป็นบรรทัดฐานในการแสดงคอนเสิร์ตให้กับศิลปินทั่วโลกเลยนะครับทั่วโลกต่อไปเลยเออแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับก็มาคอมเมนต์ผมว่าใช่ครับใช่ค่ะนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ต้อง ที่ร่วมกัน สนับสนุนสิ่งที่ดีๆให้กับ โลกมนุษย์ใบนี้นะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีงามและน่าสนับสนุนนะครับให้กับโลกใบนี้นะครับไม่ใช่มาต่อต้านมาปกป้องกันอยู่นั่นแหละเออไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่นะครับ Kanye West นะครับเขาก็ บอกให้ บิลลี่เนี่ย เขาเขาโพสต์เลยนะครับตอนนี้เขาก็ยังไม่ลบนะเขาถือว่าแบบเป็นคนที่แบบมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะครับว่าจะปกป้องใครเนี่ยกูปกป้องแล้วก็ จะไม่ลบเด็ดขาดนะ เนี่ยเขาก็บอกว่า ได้โปรดเถอะบิลลี่พวกเรารักคุณนะเนี่ย we love you กรุณา <laughs> please กรุณา แสดงความขอโทษกับ Travis Scott เถอะนะแล้วก็ แสดงความขอโทษต่อครอบครัวที่เขาสูญเสียด้วยนะ เพราะว่าไม่มีใครที่อยากจะ ให้เหตุการณ์เนี่ยไม่อยากจะมีใครอยากจะให้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นหรอกนะเออ แล้วก็เขาอธิบายว่า Travis Scott เนี่ย ก็อยู่บน อยู่ข้างบนเวทีแล้วก็ รู้สึกเจ็บใจแล้วก็แบบ very hurt รู้สึกแบบ รู้สึกเจ็บปวดที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เขาก็ได้บอกด้วยนะว่า Travis Scott จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่โคเชล่าอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้บิลลี่เนี่ยออกมาขอโทษก่อนนะครับ อ้าว อย่างนี้ก็บิลลี่เขาก็ไม่รอช้าครับ เขาก็คอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลยนะตอนนั้นเลยก็บอกว่า ฉันไม่เคยจะพูดอะไรเกี่ยวกับทาวิสเลยนะ ก็แค่ช่วยแฟนๆที่กำลังดูคอนเสิร์ตก็แค่นั้นเอง มันก็จริงครับ อันนี้มัน มันตลกดีนะ เออ ผมเห็นด้วยกับ ผมเห็นด้วยกับเอ่อบิลลี่นะ จริงๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆที่จะต้องทำแบบนี้นะครับ เออ เนี่ยขนาดญาติของเหยื่อเองเนี่ย ญาติของเหยื่อที่เสียชีวิตเนี่ย ที่คานเยเขาบอกให้บิลลี่ไปขอโทษเนี่ย เขายังออกมาด่าคานเยเลยว่า ทำไมอ่ะ มันดูตลกสิ้นดีเลยว่าทำไมต้องเขาทำในสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เขาปกป้องในสิ่งที่เขาไม่อยากจะให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอ่ะ ทำไมจะต้องไปบังคับให้บิลลี่ขอโทษด้วย เออ อันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดยังไงก็บอกกันได้นะครับ เออ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กล้าพูดจริงๆ สวัสดีครับ ลุง ลุงตู่ครับ ลุงตู่วันนี้ วันนี้ลุงตู่เป็นไงบ้าง ลุงตู่กินข้าวยัง วันหยุดราชการไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย สวัสดีครับคุณบายราชานะครับ บายราชา สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นอนตีห้านะ เพราะว่าเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ก็เลย โอ้ มัน มันตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้ เออ อาจจะพูดกึกกะกุกกะกะสมกึกสมกักหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> อ๋อ กินแล้วนะครับ ลุงตู่ครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่าเพิ่งยุบสภานะ คนไทยรักลุงตู่อยู่ เออ โอ้ ยังครับ ยังไม่กินอะไรเลยตั้งแต่เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ โอเค อ่ะ เรามา มา เรามาเริ่มกันที่ เอ่อ เรื่องของ Justin Bieber แล้วฮะ นี่ อันนี้เป็นภาพ ภาพล่าสุดเลยนะครับ ของเขาที่กำลังแบบเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก่อน วันศุกร์ วันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ Justin Bieber เนี่ยเขาไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับ แสดงคอนเสิร์ต มันจะเป็นคอนเสิร์ตของ ก่อนก่อนงานซูเปอร์โบว์เนี่ยมันจะมีคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตเลย หลายคอนเสิร์ตมากไม่ใช่แค่จัสตินหรอกนะครับ ที่เขา เล่นกันนะครับ อันนี้เขาก็ไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ในนั้นเนี่ยมันก็มีแขก วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าตั๋วมันคงจะแพงมากๆนะครับ ตั๋วแพงมากๆ เออ มันก็มีแต่แขก วี ไอ พี เช่นเนี่ยคนเนี้ยเจฟเบซอสเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเขาน่าจะเป็น ซี อี โอ ของ Amazon นะครับ เขาดูแก่ขึ้นเยอะเลยนะครับ หัวก็หงอก เอ่อ ผมหัวล้านเขาน่าจะโกนหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ ผมว่านะ มันจะได้ดูดีขึ้นหน่อยนะ แล้วก็เมียเขานะครับ โอ้โห เมียนี่อย่างแซ่บเลยนะฮะ <laughs> โอเค ในในงานนั้นมันก็จะมี ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอ เคนดัล เจนเนอร์ แล้วก็เซเลบริตี้อีกหลายคนเลยนะครับ เพราะว่า งานนี้มันค่อนข้างที่จะคัดแขกนะครับ โอเค แล้วหลังจากที่งานเนี่ยได้ได้เลิกลงไปเนี่ย อันนี้เป็น คลิปของจัสตินที่กำลัง ทำการ แสดงอยู่นะครับ เออ อันนี้ก็เพลง Hold On นะครับ I need you to hold on ใช่ไหม ถ้าทุกคนจำได้นะ I need you to hold on ก็ เขาก็เล่นเล่นไปเล่นจนจบเพลงแล้ว หลังจากที่เล่นจบเนี่ยเขาก็ไม่กลับบ้านนะ ไม่กลับบ้านกลับช่องเขาก็ไป ปาร์ตี้ต่อ เขาเรียกว่า after party นะครับ หลังจากงานนี้ แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นครับ ที่มันมีแรปเปอร์ชื่อดังนะ แล้วก็ มันมีเรื่องกันเว้ย แล้วมันก็ตีกันจน มันต้องชักปืนออกมายิงกันอะ ตำรวจบอกว่าสิบกว่านัดเลยนะ ในการยิงกันครั้งนั้นนะ เนี่ย Kodak Black นะครับ ซึ่งซึ่งเขาเป็นแรปเปอร์นะ ใครรู้จักบอกด้วย อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ อ๋อสวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืม ทักทายกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะได้อ่านชื่อนะครับ ผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ รักคนดูทุกคนนะฮะ <laughs> โอเค นั่นแหละก็ยิงกันสามคนเนี่ย ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนนะ ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้เหมือนกัน ส่วน อีกคนนึงเนี่ยโดนกระทืบจนแบบ บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ นี่แหละครับ จัสตินเขาก็ได้ จัสตินกับเพื่อนๆนะหนีตายกันจ้าละวันเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ จัสติน ลิฟวิ่งนะครับ โอ้ยกินแชมเปญอยู่ดีๆนะ โอ้ยกำลังเมาได้ที่เลยกำลังฟังเพลงจังซี่มันต้องถอนนะ อ้าวอยู่ดีๆได้ยินเสียงปืนสิบนัดปัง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 โอ้โห จากเมาเมานี่กลายเป็นส่างเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบ ได้ยินเสียงปืนอย่างนั้นนะถูกไหม เนี่ย โอเค เรื่องต่อมา เรื่องต่อมา อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผมแล้ว แล้วผมก็เชื่อแน่ว่าแบบทุกคนนะ ทุกคนในนี้ผมว่า เพื่อนๆที่ติดตามผมส่วนมากอะ คือ คือรักในตัวจัสตินอยู่แล้ว แล้วก็ชอบในผลงานเพลงของเขานะครับ แล้วก็สิ่งที่มันน่าเซอร์ไพรส์ก็คือเพลง Ghost ของจัสตินเนี่ยตอนเนี้ย กำลังถูกดันขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ สิบสอง แล้วครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ สิบสอง แล้วผมเชื่อแน่ว่า ต่อไปเนี่ย มันจะขึ้นไป top สิบ นะครับ แล้วผมเชียร์ให้ ให้ติดอันดับหนึ่งให้ได้ของ Billboard นะครับ ผมเชียร์มากๆเลยนะ อืม อ่ะ ผมจะมาพูดถึงว่าทำไม เพลง Ghost เพลง Ghost เพลงเนี้ยถึง ถึง <laughs> ร้อนแรงขนาดนี้จาก จากที่อยู่กลางๆของ เอ่อ จากที่อยู่กลางๆอันดับที่ สี่สิบห้าสิบ ของ Billboard แต่ตอนนี้ ทำไมถึงต้อง มาอยู่อันดับต้นๆของ Billboard ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ Anime เอส โอ นะครับ โอ้โห คนนี้คือ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทของผมเลยนะครับ Exclusive มากครับ Anime เอส โอ นะ สวัสดีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ โอเค เรามาต่อกันที่เหตุผลที่ทำไมเพลง Ghost ถึง ถึงดัง เออ ว่าอย่างนี้ดีกว่า มันกำลังจะดังแล้วนะ ก็ จุดประสงค์หลักของเพลงนี้นะ จุดประสงค์หลักของการแต่งเพลงนี้มัน มันเกิดขึ้น เพราะว่า จัสตินและทีมงานเนี่ยเขาแต่งให้สำหรับคนที่สูญเสียใน ในการสูญเสียของโคโรนาไวรัสนะ ผู้ที่สูญเสียเนี่ย มัน หลายๆคนนะ แฟนๆหลายๆคนเขาก็บอกว่า แต่งให้เซเลน่า อันเนี้ย อันนี้คือมโนกันนะครับ เพราะว่าจัสตินเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ เขาให้สัมภาษณ์แค่บอกว่าแต่งให้ผู้ที่สูญเสียให้กับโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะครับ แม้กระทั่ง ปู่เองเนี่ย แต่งให้ปู่เองเนี่ย ทุกคนคิดว่าแต่งให้ปู่เพราะว่าเขาดูใน เอ็ม วี ครับ แต่ว่าจัสตินเขาไม่เคยปริปากออกมาบอกเลยว่า คนคนที่อยู่ใน เอ็ม วี นั้นน่ะ ใช่ปู่หรือใช่ย่าเขาหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมรีเสิร์ชสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่า ผมมี มีประเด็น ผมมีประเด็นกับ มีประเด็นกับคลิปนี้แหละ ไปหาดูครับ คลิปเพลง Ghost เนี่ย เออ มีประเด็นมาก ทุกคนแบบลุมถึงผมด่าผมว่า เอ้ย เขาแต่งให้ปู่เว้ย อะไรเงี้ย ผมก็ไฟเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ทำแล้วแหละ ผมรักคนดูของผมครับ ผมจะไม่เถียง โอเค จะไม่เถียงแล้วกัน เวลาแบบจะชี้แจงก็ค่อยชี้แจงทีเดียวนะครับ ผมจะไม่เถียงไม่แขวนไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการทำร้ายคนดูของผมเปล่าๆนะครับ ผมอยากจะอยู่กับพวกคุณเพื่อนๆด้วยความแบบ ด้วยสันติสุขมากกว่านะครับ <laughs> อย่ามีเรื่องกันเลยนะ โอเค เพลงนี้ความหมายเนี่ยมันก็คือ ความหมายมันลึกซึ้งนะครับ ความหมายคือการที่จะต้องแบบเก็บใครสักคนที่อาจจะไม่สามารถเนี่ย หรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับเขาอีกต่อไปแล้วนะครับ เก็บไว้ในความทรงจำส่วนลึกในหัวใจเนี่ยตลอดไปนะครับ อ่า ซึ่ง แน่นอนว่าผมก็ ใช้เพลงเนี่ยกับคุณยายแล้วก็กับ น้องหมาที่ผมเพิ่งเสียไปนะครับ ผมเก็บ เก็บพวกเขาเหล่านี้ไว้ในส่วนลึกของหัวใจนะครับ หรือเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีแฟนเก่าที่เขาไปมีแฟนคนอื่นแล้ว แล้วเราก็ยัง move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็หรือแม้กระทั่งแฟนเก่าแบบไปแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย เออ หรือว่าคนที่ล้มหายตายจากไปเนี่ย คือความหมายมันโคตรกว้างเลยครับ เพราะงั้นเนี่ยเพลงมันก็เลย กินใจ กินใจสุดๆเลย มัน มัน worldwide อะ ถ้าเกิดว่าแบบคนที่ไปฟังความหมายนะ ไปดูความหมายมาดีๆ แล้วก็ประกอบกับจังหวะที่มัน มันเป็นเพลงเศร้า แต่ว่ามัน มันไม่ช้าไง นี่คือความแปลกและก็แปลกใหม่ของวงการเพลงนะ ที่ทำไมเพลงเศร้าจะไม่ที่ต้องช้าล่ะ ก็แค่ Young blood thing that's always tomorrow ตึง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  มันเร็วอะแต่มันเศร้าอะ เออ คือ Justin แล้วก็ทีมงานเนี่ยเขา create เพลงนี้ออกมาได้ดีนะ แล้วผมก็เชื่อแน่ว่า เพลงนี้จะดันไปถึงท็อปสิบให้ได้ แล้วก็ไปถึงที่หนึ่งให้ได้นะครับ ผมก็ตามเชียร์ แล้วก็ผมก็ขอร้องนะฮะ ให้เพื่อนๆช่วยกันฟัง ช่วยกันฟัง ช่วยกันฟังเพื่อดันเพลงนี้กันต่อไปนะครับ อืม ขออย่าแรง อย่าเพิ่งแรงตกแล้วกันนะครับ อืม โอเค เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าดูกันอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ แหม ดูกันอยู่ เจ็ดแปด คนนี่ไม่คอมเมนต์เลย อยากรู้อยากเห็นหน้าค่าตากันบ้างเนี่ย ลุงตู่มาแล้ว โห ผมดีใจมากเลยที่ลุงตู่เข้ามาในไลฟ์ผมเนี่ย เออ ระดับนายกรัฐมนตรีนี่ชอบ justin bieber แล้วก็มาดูแบบไลฟ์ช่องเล็กๆนี่ไม่ธรรมดานะ ผมชอบ ภูมิใจอ่ะ ขอบคุณคุณใบรัชชา แล้วก็คุณอนิเมะ เอส โอ เพื่อนรักของผมด้วยนะครับ <laughs> โอเค ต่อไป ต่อไป ต้องมีโพยหน่อยไลฟ์ครั้งแรกขอโทษด้วยนะ <laughs> พูดสดไม่เป็น เนี่ย ดูภาพแล้วก็รู้สึกเศร้าพอสมควรครับอืม โอเค อันนี้ก็เป็นช่วงท้ายไลฟ์แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีคอมเมนต์อะไรนี้ผมก็จะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ นิดนึงพอนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำรายการที่มีชื่อว่า e bond on the way นะครับ คือจะเล่าเรื่องราวการเดินทางของเซเลบริตี้ตั้งแต่ เกิดยันประสบความสำเร็จเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำโพลให้เพื่อนๆเนี่ยโหวตว่าอยากให้ทำใครมากที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากไปเล่นกันที่ผมจะโพสต์ใน YouTube นี่แหละให้ทุกคนไปเล่นโพลกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถึงสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามแล้วก็ support กันตลอดไปนะครับ เฮ้ยลุงลุงตู่จะชวนป้อมมาด้วยเหรอ ลุงป้อมไหนอะลุงป้อมข้างบ้านเหรอหรือว่าลุงป้อมไหน <laughs> เอ้ย ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ผมไม่ติดคุกใช่ไหมผมพูดอย่างเงี้ย <laughs> คุณคามินนะครับบอกว่าชอบเพลงนี้มากฟังแล้วรู้สึกถึงแม่ท่านเพิ่งเสียเมื่อปีที่แล้วท่าน น้ำตาน้องหน้าทุกทีที่ได้ยินเพลงนี้นะครับก็ ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณคามินแอลด้วยนะครับ นั่นแหละครับ การที่เรา การที่เราไม่ไม่สามารถที่จะแบบ <laughs> ได้อยู่กับคนเหล่านั้นอีกแล้วอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ เจ็บใจนะครับแต่ว่า พอกลับมานึกถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะรู้สึกมีความสุขครับขอแค่ เราฝันแล้วเราก็ ฝันถึงเขาเงี้ยผมก็ฝันถึงยายผมบ่อยผมก็ฝันถึงหมาผมบ่อย ก็รู้สึกดีมากๆเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่กับเขาแล้วก็ตามนะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ขอให้คุณขมิ้นสู้ๆต่อไปแล้วก็ ทำในสิ่งที่คุณแม่ของคุณขมิ้น จะภูมิใจต่อไปนะครับสู้ๆนะครับ ผมก็ชอบเพลง Ghost มากๆสวัสดีครับอานิเมะ เอส โอ รายงานตัวนะโอเค เพื่อนรัก Justin เคยติดยาไหม ก็ติดครับก็มีทั้งไอซ์มีทั้งโคเคนกัญชาเอาหมดเลยครับทุกแขนงเลยครับ เพราะว่าการที่เป็น การที่เป็น นักร้องที่มีชื่อเสียงแล้วก็ด้วยความที่เขายังเด็กด้วยเนี่ย มันทำให้เขารับมือกับการเป็นคนที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเขาพูดมานะแล้วก็ เขามองไปทางไหนเนี่ยเขารู้สึกว่ามันดูว่างเปล่าไม่จะมีคนรายล้อมเขามากเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลย ใช้ยาเสพติดเป็นที่พึ่งนะครับอืมซึ่งผมก็เชื่อว่า ศิลปินหลายๆคนแล้วก็ เพื่อนๆหลายๆคน คนรวยๆหลายๆคนใช้ยาเสพติดเป็นที่พึ่ง เพราะเขารู้สึกว่ามันโดดเดี่ยว เวลาเขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว เขาก็เลย โอเค ยาเสพติดช่วยกูได้ ดูดกัญชาเข้าไปปุ๊บ โอเค เหมือนกับจมอยู่ใต้น้ำบาดาลอะเวลาดูดกัญชา เออ ผมก็เคยดูดกับเพื่อนผมบ่อยนะ แต่ช่วงนี้ห่างๆแล้วไม่ค่อยแล้ว ดูดีขอบตาดำๆเนี่ย ดูดกัญชาทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> โอเค แต่ตอนนี้เขาก็มีเฮลี่บีเบอร์รักษาแผลใจแล้วก็ช่วยแบบเป็นจุดโฟกัสให้เขาแล้วแหละนะครับ เขาก็เลยดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะตอนนี้นะครับ จะทำคลิปเกี่ยวกับ K-ป๊อป ด้วยไหมครับ ลุงตู่อยากดูเหรอครับ ผมเป็นแฟนคลับของ บี ที เอส นะ แต่ว่าก็ต้องสำรวจก่อนนะครับว่าผู้ติดตามของผมส่วนมากเนี่ยชอบไปในทิศทางไหนมากกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำโพลให้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะทำนะครับ อยากจะทำให้มัน worldwide แล้วก็เป็น community ที่ทุกคนที่ชอบ K-ป๊อป ชอบศิลปินต่างประเทศฝั่งอเมริกา แคนาดา อะไรอย่างนี้ British อเมริกัน อังกฤษ อะไรอย่างนี้ เข้ามารวมกันเป็น community ให้ทุกคนได้เข้ามาพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมไม่ใช่คนที่รอบรู้นะครับ ผมก็ไปอ่านมาแล้วก็เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้เหมือนกันนะครับ เออ ผมไม่ใช่คนรู้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาความรู้ที่รู้เกี่ยวกับศิลปินหรือเซเลบริตี้ต่างๆเนี่ยเข้ามาแบบเอามาแชร์กัน เอามาแชร์กันใต้คอมเมนต์นะครับ ตามหัวข้อที่ผมได้ทำไป โอเค โอเค ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วผมก็จะขอตัวทุกคนไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้อีบอนรีวิวยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็จะบ่ายจะเที่ยงแล้วนะครับ เออ แล้ววันนี้ผมก็มี ผมจะสี่โมงเย็น ผมตั้งค่าไว้แล้ว มีคลิปเกี่ยวกับเฮลี่บีเบอร์นะครับ ยังไงฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะครับ วันนี้อีบอนรีวิวก็ขอตัวทุกคนไปก่อนนะครับ ผมเหรอ <laughs> โอเค โอเค ผมจะตอบให้ ผมชอบคนดังคนไหนบ้างเหรอ ก็อันดับหนึ่งเลยก็คือ Justin Bieber นะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เติบโตมากับ Justin Bieber นะครับ จะบอกก่อน คืออย่างนี้ ผมเพิ่งมารู้จักเขาตอนที่ผมอายุได้ ยี่สิบ ปี แล้วผมก็ฟังเพลงเขาเรื่อยมานะครับ ซึ่งเพลงที่โดนใจผมที่สุดณตอนนี้ก็คือเพลง Ghost นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แย่ <laughs> อะไรคือแย่ล่ะ ไหนช่วยอธิบายหน่อย <laughs> อะไรคือแย่ โอเค ผมชอบ Justin Bieber สอง Taylor Swift และ สาม Coldplay นะครับ แล้วก็ สี่ Selena Gomez นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ห้า ในฝั่งของ K-pop คือ อ่า บี ที เอส นะครับ ผมเป็นบังทันนะครับ แล้วก็ มี Blackpink นะครับ คนที่ผมเป็นเมนโรเซ่นะครับ ตายละ แฟนดูอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวโดนด่าอีก <laughs> ดีใจอะไร อ๋อ ลุงตู่แย่เหรอ ถ้าลุงตู่แย่นี่ผมว่าผมแย่กว่าเยอะเลยครับ ลุงตู่เขาบริหารบ้านเมืองดีจะตายนะทุกคนนะ <laughs> โอเค ถ้ายังไงแล้วผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน ที่ อีบอน on the air ครั้งหน้านะครับ ก็จะเป็นช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้แหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็เรียนมหาลัยก็ทำโปรเจกต์ทำอะไร มันก็เลยคลิปอาจจะมาช้าหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงก็โอเคไปแล้ว ยังไงก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามผมมาได้เลย ผมยินดีตอบทุกเรื่องทุกราวนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย